สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับนี่พามา รีวิวเจ้าร็อกกี้กันหน่อยครับหลังจากที่ไปทำ VIP มานะครับนะ
สองคือยาท่องเลยว่ะ
ก็ นี่
ว่าธรรมดาเด้อ
มาดู
เฮ้ยเขาเฮ็ดงานของที่มึงมือนอนเฝ้าแต่หิน
เบาะครับนี่โอ้ เบาะเบอร์อะไรก็ทำให้ใหม่ครับนี่ ทำให้ใหม่ครับดูภายในข้างบน
แก่มันจะได้บ่
ก็
อันห้างเราไป
ดูได้ครับเห็นไหม รถเราเก็บงานไปแล้วก็จะ โอเคนะครับ
ที่แล้วมันตั้งตีขั้น
นี่
จอดทาง
ที่ครอบพวงมาลัย จัดให้ใหม่หมดแล้วครับแผงประตู
มัน
โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลย นี่ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเฟืองท้ายให้ลูกค้าครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้รอบช้าครับอยากได้รอบช้านะครับเนาะ
เอาตัวตอนนะไหม
ก็เลยนี่จัดให้ครับเปลี่ยนให้เลย
เอาเบอร์ 19 มาก็ได้
นี่
19
มาดูกันนะครับว่า
โอ้ยปากตายป่ะ
เฟืองท้ายเราจะใส่ให้ลูกค้าเป็นตัวไหนครับ <coughs> นี่ครับ 1041ครับบอกเลยครับว่าของเก่าญี่ปุ่นครับนี่เห็นไหม ของเก่าญี่ปุ่นแท้ครับผมไม่มีย้อมแมวให้ลูกค้าครับ คำไหนคำนั้นครับ ดูได้เลยนี่ สวยกิ๊บครับไม่เคยแกะนะครับนี่ดูได้เลยว่าน็อตไม่เคยแกะครับ นี่ครับนี่ก็สั่งมาเหมือนกันครับของเก่าญี่ปุ่นเหมือนกันเห็นไหม
เราก็โหมาจอดอุ้มกันหัวขาวบัก
ดู คลัง อะไรเราจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับที่เราสั่งมาใช้งานครับ
แล้วเราแม่นในรถบักจอดอะไรมันมุดขับแบบนั้นเกียง
นี่ ดู สวย
20เลย
ครับ
เยี่ยม
จับมาที่มันหลัง
แซงเลยพวก
เพราะว่าคันนี้ ซื้อก้อนมาใหม่ครับเอามาใส่คันนี้แต่เป็นรอบช้าครับมันช้าเกิน ไปมันกินน้ำมันครับก็เลยจะเอามาใส่คันนี้
บอน็อตอันนี้
ว่าคันนี้เป็นเกียร์
ของอีสุนะ
ไอ้กองแก่ไปเลย
7เกียร์เดินหน้าครับมันวิ่งเร็วครับ
เอากองแก่จ้ะ
แล้วก็
แก่ไป
อยากได้แรงกว่านี้ด้วยก็เลยจัดให้ครับตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนะครับนะ
บอกเลยว่าตะเคียนแค่ซาเข้าไปเรียกเลยเขาอ่ะ
อู้แต่มือแห้งเลยพิมพ์ อู้ยางมือเนาะนั่งยังไงไหม ก็เปลี่ยนไหมแม่น
เย่เลยเรียบร้อยแล้ว
จัด
เบอร์27ไม่ขึ้น
แอร์จนหนาวเนาะ
บ่มันเห็นอยู่มัน
แอร์น่ะ
มันมีต้นหนึ่งอยู่นั่นตัวเนี่ยมันกึ่ม
นี่
บ่ยังไม่เคยเย็น
ตัวหลังมาด้วย
นั่นนี่
โอ้ย
ทีมงานเรา
กูค่ายเห็นงานอยู่หรอวะพวกใส่ถุงว่างกองกลางเขาว่าท่าน
จัดให้ครับนี่
ดูกระดุดกระดุดกระดุด
เปลี่ยนเฟืองท้ายนี่ครับ
มันเมื่อยได้นี่ไปก็ไปมือเดียวไปจ่อสวรรค์นี่สามหู
ว่าท่านกูมาบ่พ่อท่านซื้อซ่องไม้บ่ได้อยู่น้ำนี่นี่มึง บ่พ่อพอดีแต่แล้วมึงถือยางเงินอยู่
สวยงามครับ
แต่ว่าเสียคอบ่แล้วมึง
ก็
มันจะใส่ตัวนึง
สับให้นะครับเพราะว่าคันนี้ผมเพิ่งยกมาใหม่ครับก็คันนี้ก็จะ ใช้นานแล้วครับใช้ประมาณ4 ปีแล้วเอ้ย3 ปีแล้วครับแต่ว่า อย่างว่าครับรถไม่ค่อยได้แบบวิ่งโซมครับเฟืองท้ายก็ดีครับยังดีอยู่ ก็เลย ให้เสียบให้สับเปลี่ยนกันได้ครับ เปลี่ยนฟรีครับไม่คิดตังค์ครับตามใจลูกค้าครับลูกค้าก็ไม่ได้ว่าสั่งให้เปลี่ยนอะไรนะครับแต่ว่าลูกค้าว่าถ้าได้ประมาณนี้รอบช้ากว่านี้นิดนึงก็เอาครับก็เลยเอาจัดให้ครับ เพื่อความสบายใจครับนะเพราะว่า จะได้วิ่งดีๆไปเลย
โอ้ อยู่แน่เนาะโอ้ยของมาเลย
คือว่าระบบอ่ะ
ว่ามันตายอย่าง
ต่อบล็อกเอาบล็อกมาให้ต่อไว้ให้แกเลยแถวยิงเฟืองถ่าย นี่ ถอดจัดการหมดแล้วครับ สบายครับ
มึงบ่มึงยังมาถามมันเลยเปลี่ยนเกียร์บ่ว่าซั่นเกียร์เปลี่ยนกันบ่ซั่น
บ่ตายลงเก็บเลยว่าผู้ดังเขาจะใส่นี่เข้าไปมึง
อย่าลวงอย่าลวงอย่าลวง
อันนั้นเป้ากันไหนลุง
แม่น อ่ะก็นี่ครับ
โอ้
นี่เจ้าของรถเก่าครับนี่เจ้าของรถเก่าครับนี่ปาวีครับนี่ <laughs> ทำเดก้าเสร็จก็
บ่มึงบอกเดี๋ยวกูตรง
มาช่วยกันนี่ต่อครับ
เมื่อไหร่ก็ไปได้เสียวุฒิเลย
นี่ งานสีของเรา สีขาวครับทีมนี้จะชอบสีขาวดูคันนี้หน่อย คันนี้แจ่มไหม คันนี้ก็จะเป็นรถใหม่ครับรถใหม่เป็นเจ้าของ ร็อกกี้คันเก่าครับนี่เจ้าของร็อกกี้คันเก่าครับขายไปซื้อเดก้าครับมาต่อเองเหมือนเดิมครับคันนั้นแกก็ต่อเองคันนี้ก็ต่อเองครับนี่ เป็นน้องชายปลาเรานะครับนะคันนี้ ก็สุดจัดครับไม่มีอะไรมากมายครับคลิปนี้ ก็รีวิวให้ดูครับว่า อู่เรา ไม่ได้ทำขายนะครับทำกันใช้งานเองครับแต่ถ้าอยากได้ก็ขายเหมือนกันครับ อย่างที่บอกครับขายครับคันนี้ก็จบไปที่530,000นะครับ คันนี้จบไปที่ราคา530,000คือสเปคก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปครับก็มีเครื่อง 6SL ครับ205นะครับผมแล้วก็ เกียร์7เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเกียร์8รอบ2ครับเฟืองท้าย 14-1 ครับจัดให้ใหม่ครับ ว่าตอนนี้เป็นเฟืองเร็วก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย ยังไงก็วิ่งดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามี7เกียร์เดินหน้าครับ
เอาไปหมดเลย
รู้จักว่า
แม่ก็ว่าละ
ให้ดูกันสดๆไปเลยครับนี่งานนี้
เอาไปทิ้งมาเนาะ เดี๋ยวเขาได้แล้วน้องด้วยเปลี่ยนบ้านกูไหลเลย
อันนี้ก็รื้อเสร็จแล้วนะครับเหลือประกอบอย่างเดียวครับนี่ เฟืองท้ายนี่อยู่ที่ก้อนนะครับอยู่ที่ก้อนกับดอกจอกนะครับ นี่อยู่ที่ ดอกจอกว่าแน่นหรือเปล่าครับ นี่อย่างนี้นี่ถือว่าแน่นครับสวยๆเลย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ โอ้แต่ลูกนี้สวยเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อน่ะ แกะออกจากลูก ที่อยู่เชียงกงอ่ะใหม่ๆเลยครับ นะแต่ว่าเราก็ ไล่รอบยังไม่จบครับก็เลย ยังว่าแหละครับคนเราไม่มีอะไรที่เพียงพอครับ ได้เท่านี้ก็จะเอาเท่านั้นครับได้เท่านั้นก็จะเอาเท่านี้ นี่ อันนี้ก็หมกครับยัดไส้ครับล็อกกี้ครับ ดูเผาข้างครับ สมอครับเผาข้างสมอครับแต่เจ้าของรถสมองครับ โอ้ เป็นยังไงเนาะ อย่าตีกันเด้อ
เอามึงเอาฟังคุณก่อนเดี๋ยวเอาเข้าไปฟังคุณ
ดึงออกบ่ เออลากไปซื้อ
บอกมึงเอาคุณแล้วมึงเอาอยู่ฟังพี่ มึงจะไปอยู่ในกับแปลงให้ดูดิเนี่ยนะ
โอ้รถเนาะปูเนาะ
เออแคบอี
โอ้แคบไปเลยว่ะอีซูนี่
โอ้ บ่อึดเด้ล่ะ
บ่อึดนะ ฮีโน่นี่อึดเนาะ
ไม่เที่ยวคนหมู่ไปคนหมู่ว่าไปบ่ฮอดหมู่จักเที่ยว
แก้วครับ อันนี้ก็สเปคเทียบๆเหมือนที่ผมบอกไปเลยครับ กระบอกดำก็ใหญ่ครับดู ก็ ไม่มีอะไรจะ บรรยายแล้วครับ เพราะว่าเราถ่ายไปเยอะแล้วครับ
ไปบอกลม
แต่อะไรเราก็ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิม สิ่งที่เราถอดออกนะครับนะ ส่วนหัวก็ ทำ VIP มาใหม่นะครับ เหมือนที่เราได้ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ กระจักสีวางไหนนะครับนี่
เอาของกูจะไหน
สวยครับ ดู รถเก่าครับได้ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วครับ
เอามานี่ดิ
รถเก่านะครับเนาะ นี่ครับ
มึงเบิ่งที่บ่แม่นมันได้เฮ็ดให้เล็กหลายบ่ล่ะ
เจ้าร็อกกี้คันนู้นก็จะเป็นเจ้าเดก้าครับ เจอกับเจ้าสมอครับนี่ จัด หมูเอาอันนั้นไปเซ็ตนั่นได้ไหม นี่ ฝั่งนี้ก็ขูดกาวรอแล้วครับ แกะกาวรอแล้วทีมช่างเรา 7-8 คนครับ แต่ทำงานอยู่2นะครับ <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ